สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรทุกๆท่านทุกๆคนครับผม เช้านี้ผมไป ยามโตงมาพี่น้องว่าวลาดีกว่านะ <laughs> ไปยามโตงมาพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่เทิงใบใหม่เทิง ปลาซิวหน่อย ปลาซิวหน่อยปลาซิวใหญ่พี่น้อง นี่ครับเทิงกุ้งก็มี ถึงแต่เมื่อวานบ่ได้ไปยามก็มีพี่น้องสิเปื่อยแล้วก็มี ก็คิดว่า สิได้จักมกหน่อยหนึงนั่นแหละพี่น้อง มกหน่อยมกใหญ่เติบอยู่ดอกหรือว่าสั่งก็ปูเนาะ ปูใส่ผักนางตูว้ายพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ใช่ย่อยเด้นี่ นี่ครับพอดีกินเลยครับโอ้ย เนี่ยจอด นี่ครับพี่น้อง เพิ่งเก็บเพิ่งเก็บพี่น้องเพิ่งเก็บเพิ่งเอามา นี่ครับพี่น้อง ก็เลยนี่ให้ลูกสาวถ่ายคลิปให้จักสองนาทีเนาะพี่น้องเนาะพอเป็นคอนเทนต์ พอได้เป็นคอนเทนต์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ว่า Seela Pimvong ก็ยังเฮ็ดคลิปส่ง การบ้านได้มากอยู่ ถึงแม้บ่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะแต่ว่าก็ยืนยันตัวตนโดยการถ่ายคลิปนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ก็เหลืออีกหลายเติบอยู่พี่น้อง เป็นครึ่งชั่วโมงพู้นแหละจังซี่แล้วนี่ จังซี่แล้วจังสิได้เอาไป จัดแจง อาจจะมกหรือออมเนาะพี่น้องเนาะ สองนาทีหรือยังลูก เออ ก็นี่แหละครับพี่น้อง หาอยู่หากินตามภาษาชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรพี่น้อง ยามฝนกันนี่ละ ใส่ตรง ใส่ตรงผู้อยู่ใกล้ห้วยใกล้ ห้องก็ใส่หม่องใส่เบ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ขาห้องน้อยๆก็เลยไปใส่ตรงอ่ะพี่น้องก็ไปซ้ำนี่พี่น้อง เอาไว้มกหรือเอาไว้อ้อเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะรับชมบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ